พลอยไพลิน ผิวสวยนะครับ พลอยไพลินผิวสวย นับวันจะหายากนะครับทำเป็นเครื่องประดับเป็นชุดก็สวยนะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันท์ จังหวัดจันทบุรีครับ เป็นพลอยไพลินเก่า ชุดนี้ ไม่ใช่พลอย น้ำเงินที่เขาเผากันปัจจุบันเผาใหม่ไม่ใช่นะครับ อันนี้เนื้อเก่าเลยครับเนื้อแก้วเนื้อแก้วเนื้อเก่า พลอยเก่าเผาแบบเก่านะครับใช้แก๊สเผา ออกซิเจนธรรมดานี่เองครับ ไม่มีใส่สารอะไรเลยนี่ ทาง ผู้เผาก็เป็นญาติกันเจ้าของก็เป็นญาติกันนะครับ รับประกันนะครับไม่ใช่ตีตัว สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันท์ จังหวัดจันทบุรีครับ เราก็ให้ดูพลอยไพลินเก่าๆที่นับวันจะหายากเป็นราชนีแห่งพลอยวันหน้าไม่ต้องพูดถึงนะพลอย ไพลินชุดนี้ราคา เม็ดเป็นหมื่นเป็นหลายหมื่นนะตอนนี้ก็เป็นหลักพันก็มีสนใจก็โทรคุยกันได้ครับ